สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ยายษรสิพามาขุดกะปูอีกจ้ามื้อนี้ ใส่แมสกัน โรคโควิดพุ่นยายกรขุดอยู่พุ่น มาลุ้นเบิ่งเด้อ <laughs> สวัสดีพี่น้องเมื่อยหรือยัง
สวัสดีจ้าพี่น้องเอาขุดกระปูเบิ่งมือ มันเป็นหนาม
นึงได้หลายแล้วบ่
ได้เหล่า ได้เหล่าเห็นหูอยู่มันเป็นแบบนี้
ปาดมีแต่โตใหญ่ๆตัวนี้เฮ้ย เนาะ
อันนี้ไว้ขุดน่ะ
มีโตใหญ่แล้วพี่น้องเดี๋ยวเต็มคุแล้ว
โถอ้อสุด โถขา เฮ้ย ที่มันกระโถก
พี่น้องเบิ่งติละแกนบ่แกน ยายกรยืนขุดเอาดังตึงตึงตึงอยู่
เป็นถอยแผ่ว
เห็นแล้วแต่นั้น
ไปต่างหาก
ประเทศต่างหาก ตอนนี้ขุดกระปูไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้โควิดมันหลาย ต้องออกทำมาหากินเนาะพี่น้อง เบิ้งแมันแกนไถยายกร
เมื่อเด้ขุดยายสอนต่างขุดเลย
ยายสอนขุดบ่ได้ดอก ยายสอนนั่งบ่ได้เจ็บขา
พวก
ลำบากลำบนกับโต้หนึ่งกับ2 บาทได้พี่น้อง เดี๋ยวนี้ขายยากซ้ำแม่นโต้ละ5 บาทของบ่ยายกร
โอ้ยดอก ไม่จะขุดเอามาเนี่ย
หากินก็ลำบากแถมมาติดโควิดอันนี้อีก ออกไปไสก็บ่ได้เด้พี่น้อง อยู่แต่ในเฮือน ได้หูหนึ่งสองโต้พุ่นบ่
บ่คนละหู
โอ้ยายกรหมานพี่น้องเบิ่งหูหนึ่งก็ได้สองโต้แต่คนละหูมาอยู่ใกล้กันนั่นบ่
ว่านี่ว่าตั้งแต่หูเจ้าของขุดไว้แล้ว
นี่หูนี่ขุดบ่ได้บ่นี่หูใหญ่ใหญ่นั่น
เพราะว่าดอกเตียงปิดได้
ฮะ
ขุดแล้วผู้ใดดอกมาขุดนี่โบกระทง
บ่ถมให้เพิ่นเนาะ หมากับเฮาเด้อพี่น้อง บ่แม่นเฮายายสอนเด้อจ้าเฮาหน้าบ้านเพิ่น เบิ่งยายสอนเอาขวดมาน่ะสิขุดใส่เพิ่นได้ตู้หนึ่ง25พี่น้อง
คนละหูนี่อีก
สองหูบ่ ขุดหูหนึ่งได้สองหูมันก็พอขุดอยู่
โตบ่
มี บ่มีบ่ ดักก็ไปหาหูใหญ่ติล่ะ
ไม่ตก
เอาซับแล้วซับแล้วดังสวกสวกแล้ว โอ้ยก่อนเห็นบ่
ว้าตัวมันจะไหลออกมา กาจุก
เห็นบ่พี่น้อง นี่ปูน้อยหนีบมือ น่าลงคุไปเลย ฮ่าฮ่า หูกระปูเห็นไหมคะสองหูค่ะ
นี่ จึง
นี่หูหนึ่งค่ะ สูกหาคือเขียดเจรนานี่อีกหูหนึ่งนี่นี่เว้ยนี่นี่นี่
ถูกค่ะ
ยายสอนว่านั่นเห็นบ่
แม่นพ่อคุณหรอบ่
<laughs> จังเด้ <laughs> ประเสริฐว่านั่นนั่นบ่คนว่าเอ้ย
เออเป็นแม่น
เออนั่นนั่นนั่น
ก็ยายสอน ว่าตั้งแต่หูเจ้าของขุดไว้
นั่น
บ้า
นั่น พอแล้วแม่นบ่ นั่นโตบักไงนึงพี่น้อง ยายกรเอ้ย หูเจ้าของเจ้าของอยู่
ว่าอย่างเจ้าของเคย นี่โอ้มัน
นั่งให้กำลังใจเพิ่นก่อน มันบ่เลิกแม่นบ่ มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาให้กำลังใจยายกร ยายสอนต้องใส่หน้ากากน้ำมูกไหลจวดจวด ขุดมันสาคูพระการอาจารย์มาสั่นตอนนั้นขุดนั่นเวลาโมงครึ่งเด้พี่น้องนั่นที่ขุดมันสาคูอ่ะ ยิ้มให้พี่น้องเบิ่งก่อน <laughs> ยิ้มให้ยายกรมีกำลังใจขุดหอดแล้วว่าดังฝุ่งมันนั่นบ่หอดอีกแล้วพี่น้องหอดอีกแล้ว เดือมตาขนาดเลยตะเวนมันแย่ ยายกรเพิ่นสิบ่ให้อันนี้ได้พี่น้องเพิ่นสิบ่ให้ซับได้ ขุดระมัดระวังคือหยัง คันยายสอนกันแล้วโลด <laughs> ว่าขี้มูกไหล บ้านพี่น้องนะบ่เย็นบ่พี่น้องบ้านยายสอนนี่ตื่นขึ้นมาปั้นน้ำแข็งเลยเด้อ จากองศากับบ่ฮู้ ขี้มูกไหล ถึงแล้วบ่
เอาตัวดีเองเก็บอาหารจบ
เอาหูใหญ่ๆในตีเนาะ แล้วเปิดหันเอายกมาพี่ บ่ได้ใส่ถุงมือพระโกนมันเนาะ
เอาออกนี่
ย่านมันย่านหนีบมือพี่น้อง
บ่อันนี้เงา
บ่ โอ้ย่านไม่เงา
ไว้ยานดอกหนีบมือ
เออ
เบิ่งว่าไปเจอหยัง
โอ้ซับหลังแล้ว
จ้างแจ้งเลย
ยายก้อนมันเคยถือแม่เงาหนีบแม่นบอกยายก้อน
มือปวดจนมึนซา
นี่พี่น้อง <laughs> เห็นบ่
มีอีกบ่
ว้าย
เอ้า
แดดออกอะ
เรื่องอะไรเนาะที่จัง
โตหายบ่
โอเค นั่นถึง แจ้งไปเลย
ขุดโอ้ยขุดเถอะนะ แกงใส่เผือกขายดีเด้พี่น้องแต่ว่าเผือกก็เริ่มเบิดบ่ก่อน
เบิดหล่นไปซื้อเขาตัวว่าน
ได้ตายบ่
ซื้อสวย
บ่ อ๋อ
เป่า ตับหัวขาดเอามาว่าแต่สิดีบ่ได้ซ้ำเนาะ
มันขายกิโลเท่าไหร่
30ถึงบ่ถึงกิโลดอก ถ้าเอาหัวอันนี้มาแน่ก็ว่าถึง
ในหู้หนึ่ง
เพราะว่า
บ่มีบ่แม่นำดอก
เพิ่นไปถากแล้วซับหัวมันนึกว่าแต่สิแกงได้เอาต้ม บ่เปื่อยเอาเน่า ซับเผือกยายเพิ่นดิ
ยังว่าเอาขมุกลองเบิ่งเฮ้ยขมุกมือเฮานะไปขุดเบิ่งว่าหยัง แกงได้สองหม้อพุ่นเด้เนาะพี่น้องเนาะแกงใส่ขมุกเป็นบ่พี่น้อง เนาะเป็นอยู่เนาะแกงใส่ขมุก
บ่เปื่อยใส่ขมุกอยู่มัน
ก็ต้นมันเงินอยู่ดูกันดิ มันก็ปูขึ้นไปพุ่นไปก้อนหิน <laughs> ตัวกัน
กระปูอยู่น้ำหูอันนี้อยู่เนาะ
โอ้
ที่กระปู
<laughs> อยากว่าได้พี่น้องนี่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  นี่ กระปูอยู่ดีครับพุ่นกระปูขึ้นไปแล้วเห็นป่ะฮะ คันมันลมๆสี่ขุดมวนอยู่ดอกพี่น้อง อาญานแต่มันบ่ลม <laughs> ขี้มูก หาถอยก่อนขี้มูกไหล ขี้มูกไหล
โตใหญ่อยู่ จำนายแมว
โอ้ยได้ซ้ำนี่ก็เอา
แต่มีหูพูดบด
เมื่อยไหมพี่น้องโศกหาหูก็เมื่อย <sighs> โอ้
นี่บ่ได้นี่เด้
<laughs> เสียงถิ่มขึ้นอีโต้ใหญ่แต่น้อยยะก้อน
ลุกที่นี่แหละ เมื่อยเหรอ
เมื่อยแล้วสิพาไปขึ้นสิงสา สิงสาสวรรค์
ตัวเขาได้พังเบิดแล้วบ่เบิดแล้ว มันไม่หูดอกแต่เห็นหัวปานนี้
ตัวเขา ตัวซักตัวเขาใส่คลิปไว้
ตัวเขาจะคลิปเข้าใครบ้างเหรอพี่น้อง
เออ
ตัวพี่น้องไว้
มันก็อยากโลมมันก็ขุดมวนอยู่ตีแต่มันแห้งออกแห้งเนาะพี่น้องมันก็เมื่อย
ง่ายกันอย่างนี้
<laughs> นี่ เห็นไหมจ้าเหลืองอุ่ยหุยเลยจ้า ไอ้ก้อนนี่เก่งเก่งใด บ่เมื่อย พี่น้องเบิ่ง ไปตาเหลือใจบ่พี่น้องเบิ่ง รูปู
ที่ที่ยายก็จะเมื่อจะว่าหอดเที่ยง
นี่ นี่
แต่
โอ้ยหูโตแม่ได้น่ะพี่น้องเป็ดเป็ดนั่น
ไปที่ละ
ไป ซ้ำเขามาเปิดเรียน
ป้าไปที่ละพุ่นนะ
สิไปขุดบนงองขี้ดินทรายยายสอนอย่างนี้ขุดได้พี่น้อง อีหยังล่ะคำหาหยังล่ะ
เจ๊ไว้ทางไหนเนาะ
กุญแจอีหยังอีก
โอเครถวันนี้
โอ้ย ฝันไปหอดเรื่องสิขับรถพาพี่น้องไปขุดจุดขุดแม่งกับปู ผัดหากุญแจรถคนดำมือเสาสตาร์ทรถคนบติดไหมพี่น้อง
ไปห้อยอ้อยเดือน ติดให้ลงมาชาติให้เขาเดียว
นั่นเขาเดียวก็ถึงอยู่เด้ล่ะ ตัวเห็นอย่างลืม
บอแล้วโตมันก็ออกมาจากคืนคือก็เขาไปอยู่ในหูนั่นมันก็วิ่งหอยมันเขาก็อัพก็ได้
โอ้ โอ้ยพี่น้องดังตึงตึงตึงเลยเห็นบ่ บัดสีแกน ได้หลายแล้วพี่น้อง เฮ็ดคลิปขุดปูซ้ำๆซากๆอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อบ้านเฮา มาอยู่จังสี่เนาะจักเฮ็ดจังใด คันบ่ขุดปูไปขุดอีหยังล่ะพี่น้อง <laughs> ขุดมันขุดเผือกก็ขุดแล้ว <laughs>
คุณน้ำตา
นั่งให้กำลังใจยายกอด เบิ่งติล่ะดังตึงตึงตึง เหลื่อมตาขนาดเลยพี่น้องกันมาถอดแบนออก ยายก้อนถอนใจเลยพี่น้องจ้า
เกิดเราคือจังไปทางไหนนั่น
ยายก้อนเพิ่นยังเบียนนั่นเบียนนี่ได้แล้วเอาใหม่อันนี้ที่เรายั่วๆเบิ่ง นั่นห้องต้น
เรื่องละ
โอ้ย เนาะพี่น้องเนาะ ยกให้พี่น้องเบิ่ง ขอจบคลิปจะไปเห็นเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย รักนะคิดถึงทุกคนนะคะ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อจ้าเด้อ
ลืมสับตะไคร้ยายษร ยายกรด้วยนะคะ
แค่นี้เลยจ้า บ๊ายบาย จุ๊บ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 จับจ้า นี่พี่น้อง อายะอยู่